มาฉลองวันชาติฝรั่งเศสด้วยเมนูสตูเนื้อไวน์แดงกันค่ะ บอกเลยว่าเนื้อคือนุ่มอร่อยเข้มข้นมาก วัตถุดิบที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะคะ ว่าแล้วก็มาเริ่มทำกันเลย นำเนื้อวัวหั่นเต๋าลงไปผัดในน้ำมันรำข้าวเล็กน้อย จากนั้นใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่เบคอนแล้วก็ผัดๆให้เข้ากันเล็กน้อย ปรุงรสด้วยเกลือชมพูกับพริกไทยดำ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นใส่กระเทียม หอมแดง ตามด้วยไวน์แดงลงไปเลยค่ะ อุ่นต่อจนเดือด จากนั้นก็เปลี่ยนไปตุ๋นต่อในหม้อได้เลยค่ะ ใส่เนื้อติดกระดูก ใบเสจ ใบไทม์ และโรสแมรี่ลงไป ตามด้วยเซตหอมแขก กระวาน และกานพลู จากนั้นเติมไวน์แดงกับน้ำเปล่าลงไปจนท่วม ระหว่างนี้เราก็มาทำส่วนผสมผักที่จะใส่ลงในสตูเนื้อตุ๋นกันนะคะ ผัดแครอทกับมันฝรั่งด้วยเนยจืด ปรุงรสด้วยเกลือชมพูและพริกไทยดำ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ปิดฝาแล้วใช้เวลาตุ๋นต่อเล็กน้อยประมาณ 5-10 นาที นำเห็ดแชมปิญองมาผัดในกระทะเดิมให้พอสุกเล็กน้อย จากนั้นใส่เบคอน น้ำเปล่า แล้วตามด้วยแป้งข้าวโพด ปรุงรสด้วยพริกไทยดำกับเกลือชมพู คนจนทุกอย่างเข้ากันดี เสร็จแล้วก็นำเนื้อที่เราตุ๋นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมผักที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็ปิดฝาแล้วตุ๋นต่อเล็กน้อย เสร็จแล้วค่ะ จัดจานเสิร์ฟได้เลย บอกเลยว่าเนื้อคือนุ่มฟินมาก ลิ้มรสความอร่อยในแบบฉบับปารีเซียง ฉลองวันชาติฝรั่งเศสได้ง่ายๆที่บ้านคุณค่ะ